ว้าลุยเล่นคิดทองต่อเดียว
แต่พี่ โดดแอลลงไปเอาแม่งเลย
เฮ้ย ยาวยาวยาว โอ้โหช็อตนี้
พี่เอาจริงดิพี่
เออแบบเกินไปปะวะ <laughs> เฮ้ยหูใช้หูฟังอะไรครับ
มันบอกใช้หูฟังอะไร ขออนุญาต
เล่นด้านสีระเบิดไกลแล้วใช่ไหมพี่
เล่นลั่นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเชตัวนี้มีคิดทอง
คุณปืนไม่ถูก
เฮ้ยผมเปลี่ยนไปเล่นลั่นดีไหมเนี่ย
ต้องเล่นอย่างนี้ลั่นสี่สไนสอง
<laughs> เฮ้ยแต่ผมโคตรคิดถึงเลยสมัยก่อนที่ทำฉายาปืนทองปืนดำอะ
เลยโคตรกระตุก
โห
เรา
กลับมาเล่นปืนนี้คิดถึง
ไม่ได้โปร
feel ก่อนๆเลยนะครับทุกคน สมัยเล่น PB แรกๆเลยอะอุ้ย คิดทอง
พี่
เฮ้ย
ไปแล้วพี่
<laughs> ปืนโปรด
พี่เกินไปเก็บ
เอ้ยเดี๋ยว
พี่อยู่เล่นวอลโลอ่ะพี่เก็บ
เดี๋ยวเอ็ดเดี๋ยวสี่คนเอ้ยบนบ้านบน
อะไรนะเวิร์กว่ะพี่
มาผมดีกว่า
บ้าน
โอ้ยพี่
บนบ้านหน้ายาวอะครับ
ผมขอได้ปะ
เนี่ยบนบ้านอะอาจารย์แดง เจอ เอ้ย ยังไงครับ
เจ็บแล้วได้
เอ้ย <laughs> เราเล่นซีซีเก็บเอ็ดยังไงเนี่ย
ถ้าตีโดนก็ตายเลยอ่ะ
ใช่ครับ
พี่ปืนผมโคตรแรงพี่
ใช่เหรอ มันเป็นเพราะฉายาใช่ไหม <laughs> เฮ้ยเอไวเอไว เชื่อมตัวหนึ่ง
ยาไปได้ละพี่อยู่นะ
ไปนะหลุดหลังเอไปแล้วนะครับ
มาพี่ไหว
เอไวเอ้ยอันนั้นมันมาม่าไวๆ
ใน
นี่ปาระเบิดโง่
L ขึ้นพี่ L ขึ้น L ขึ้น L ขึ้น เจ็บมากพี่ตัวนึงเจ็บมาก
เฮ้ยโยกบีเปล่าวะเนี่ย ระวังโยกบีนะครับ หลังเอเงียบแล้ว
จานแดงหน้าห้องเขียวเลย มาขยะไหม ใช่พี่ไปหน้าห้องเอ
ตอนไหนพี่
Bomb has been planted.
เฮ้ยอาจารย์รอผมแป๊บ เดี๋ยวเช็ค L ก่อน อุ้ยโอ้โหโทษเลยมาไม่ทัน
โอ้พี่ห้องอะห้อง
นี่ไงเจ็บจริงด้วยผมบอกแล้วไง
ตัวนี้อยู่ไหนครับ ไปละ
ผมยิงโดนมา2 เม็ดนะพี่
ใช่เหรอ
ได้เลยว่าเจ็บเสียงปืนดังชุบ
ไอ้ยี่มันโคตรอึดอ่ะมันโคตรอึดอ่ะไอ้อะไรอ่ะ
ไม่พี่เข้าใจ
เฮ้ยฟิวจับกีทองว่ะ
กูรอเลย
เฮ้ย โอ้โห
นี่ไง พี่
รู้สึกว่ามันแบบ
ปืนนะพี่
มัน <laughs> เอาเรื่องอ่ะ
Bomb defused.
จะบ้าเอา
โคตรคิดถึงเลยสมัยทำฉายาแรกๆเลยครับปืนทองปืนดำแล้วก็จะได้มาโคตรยากเลยนะคิดทองเนี่ย
วางไว้
ทำฉายาแบบ เป็นอาทิตย์อะ
พี่ลองตู้ไอ้บ่อยนั้นเปล่าบอกเลยว่าต้องแตก
ปืนในตำนานเลยเนี่ย
พี่โทรศัพท์
ผมไม่รู้ว่าเขาจะเอามาขายเมื่อไหร่นะครับปืนทองแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ ID ผมนะ <laughs> คือผม
เหมือน
เปิดเล่น ID คนอื่นนะครับเนี่ยตัวผมไม่มีนะปืนทอง
โอ้
พอได้จับทีแล้วมันนึกถึง feel เมื่อก่อนนะครับ
แอนดำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชื่อมสองตัว
ด้วย
ปืนอะไร
ไม่
ยกบีมั้งเนี่ย
ไอ้รักคนแรง
อยู่หน้าห้อง
สนายยาว
ที่เฮียสไน
อยู่รถอยู่รถ
โอ้โห
โอ้ยเฮียห้อง
<laughs> ไอ้สวยสวยแล้วครับ
หรือว่าน้อง
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยกูโยนระเบิดกูโยนเกม
<laughs> ไม่สองทางนะสองทาง
อัดยาให้
โอ้ย
เอาว่าพี่
ต้องตั้งชื่อคลิปแล้วมหากาพย์พิษทอง เอาตาย เฮ้ยกลางลงกลางตัวครับ หน้าเอล สวย
อะไรไปดูตัวพี่
อุ้ยอุ้ยสุดหมด
พี่พี่ตรงไหน
ไปดูตรง
เชื่อมเชื่อมเชื่อม เฮ้ยดักตรงไหนเขามาตรงนั้นตลอดเลย
ผมไม่ได้ยิงนะหนูยิง หมด
อุ้ยเกือบ
เหี้ย สาร
เกือบนะครับเกือบบนทีมแล้วพวกเราเนี่ย
พี่ดูเลยผมเดิน
<laughs> เมื่อกี้โอ้โหใครโดนคนแรกก็แล้ว
ยี่ขวาวิ่ง
โดดมาคนสองของคนสาม มีเชื่อมมีตัวนะครับระวังนะ เชี่ย
ห้องแอลมา
นาทีนี้คือต้องคิดทองมาจริง ปืนในตำนานเลย
โอ้ยเยี่ยมแม่นนะวะ
ก็จะโดน
เดี๋ยว
โอ้โหแล้วเมื่อก่อนคิดทองอะแยกคู่อะ
พี่ไม่ นะ
คือท้ายปืนมันไม่พับนะครับ ท้ายปืนมันจะแบบกลางออกนะโคตรเท่อะ อยู่ไหนครับ
ห้องเชื่อมพี่เชื่อม นั่นแหละพี่มันมาละมันจะลงมาละ
ระวังนะน่าจะ ไปนู้นสองตัวเลยมั้ง
ใช่ไหม มันอยู่กับผม
บีเงียบ
อ่า
ระเบิดเซตเอปะ
เชื่อ
มันอยู่ที่เดิมพี่
พี่เก็บปืนผมไปนะพี่
โอเคครับ
ที่ผมตายพี่
ผมชอบท่าเติมยามเอ้ยท่าเติมแม็กมันอะ
ของปืนเนี้ยเหรอ
ตายแล้วผมยังเห็นต่อพี่
อ้าวใช่เหรอ
พี่มึงเห็นเหรอ
เห็นได้ไงครับ
อยู่ ตรงเอจาก
มันอยู่ที่เดิม
ตัดเอพี่
ผมตายพี่
ผม
อ๋อแบบตายแล้วแต่ดูตัวได้เหรอน่าจะบั๊กครับอย่างนั้นอะ
มันอยู่ตรงตัดเอพี่ตรงที่มันเป็นประตูเข้าไปตรงหน้า
โอเคแล้วดูของฝั่งตรงข้ามได้ด้วยเหรอ <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหน เข้าเอไปยัง
มันวิ่งกองแกงกองแกงอยู่ตรงนั้น
มันกำลังจะเข้าไปเอแล้วพี่เข้าไป
อ๋อโอเคโอเคครับโอ้ยังปั่นนะ
ครับ
อะไรวะเนี่ยบั๊กเหรอ
มันอยู่
พี่ได้ยิงดูได้ไหม
ที่วางแล้วพี่มันวางแล้วพี่มันวางแล้ว เฮ้ย
ดูได้ไงเฮ้ยเฮ้ยมึงโปรเหรอ
ใน โอ้โห
ได้ยิงเพราะว่า
คิดอะไรวะเนี่ย
พูดยังไง
เกมคุณภาพ
มันเป็นเพราะอะไรครับ
<laughs> ตายแล้วดูได้ อะไรครับเนี่ย
ตายพี่
เกินปุยมุย ยังมามหากาพย์คิดทองครับ วันนี้จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกไหมเนี่ย ปัง <laughs> โหแล้วช่วงนี้คือ โปรเยอะมากเลยนะครับในเซิร์ฟเนี่ย
ดีมาก
เวลาเจอใครเล่นแปลกๆทีน่าสงสัยแล้วนะ
เข้าเอ
เฮ้ย L ขึ้นตาย ตอนนี้สงสัยตัวเองแล้วแหละ <laughs> อุ้ย
ที่หลังมันขึ้นมาแล้วพี่ดี
ตรงไหนโต๊ะ
วาง
โอ้โหดีนะผมโดนตกลงมาก่อน อุ้ย
ตายแล้ว
อยู่ผมอยู่ผม
ที่กลาง
โอ้โหคิดทอง
ดี
คิดทอง on fire เชด
เอากลับ
ตำนานมา
เล่นไก่ลั่นสีระเบิดไก่อย่างนั้น เจ็บเจ็บเจ็บ
<laughs> เอาวะ
ผมเคยเล่นอยู่
ผมไปเล่นปลูกผัก
ระวังตัดเชื่อมด้วยไม่ใครดูนะ
เวลาเราไปกับพี่นี่ไงสเต็ปพี่เลยอ่ะพี่เล่นกับไก่ลั่นเป็นเงี้ยเลยอ่ะพี่
ฮะ
ดันไปคนเดียวอย่างเงี้ย วันนั้นจำได้เลย
มีนะพี่
อุ้ยโอ้โหดูติด
อุ้ย
โอ้รอดได้ไงครับเนี่ย
พี่ โอ้ยเหี้ยมันเจ็บมากมันโดนระเบิด
ชื่ออ้าว <laughs> เหมือนกันครับเจ็บมากเหมือนกัน
จริงเหรอ
โอ้โห
ผม
คุ้มเลยเนี่ยเลือดน้อยโดนยิงหัวอยู่ดี
เก็บปืนได้ด้วย
เอ้ยนี่เดี๋ยวดูปืนนี้เดี๋ยวดูปืนนี้ <laughs> เอาปืนมาแก้เกมละ
หนึ่งตัดหนึ่งตัดหนึ่งพี่ตัดหนึ่งตัด
ตัดเชื่อมหนึ่งใช่ปะ
เอมี
ตัดเอหนึ่งนะระวัง
ยิงเข้าไปดิ เดี๋ยวยิงกดให้เข้าไปดิ
ระวังโดนสองทางนะครับ
เอ๊ะที่เดิมพี่ที่เดิมตัว
เสี่ยวบ้านมาวะเสี่ยวบ้านเรามา
สวย ยอด
เอ้ย
แต่พี่ในเอเจ็บมาก
ยิงไม่โดนเอ้ยโทษโทษโทษ
พี่หลังมา
<laughs> ยิงไม่โดนโทษเลย เอ้ย
ไอพี่
ปะ
พี่ในเอเจ็บมากพี่เจ็บเจ็บเจ็บ
ผมเอาไว้พี่
เรามีสองไว้ลุยเลย
มาก
อุ้ย โหหายสอง
โอ้โหพี่วิ่งต่อแถวกันเลยอะ
โอ้
<laughs> เอาแล้วไงบุกไม่เข้าวะ
ติดแน่เลยนั่นเลย
<laughs> เชื่อไม่ตัดนะเชื่อไม่ตัด ทำบีกันมาดีกว่าพวกเรา ผมไม่น่าเปลี่ยนเลย ลุยเล่นคิดทองต่อเดียว
ไอพี่เดี๋ยวผมโดนแอลลงไปเอาแม่งเลย
เฮ้ย ยาวยาวยาว โอ้โหช็อตนี้
โอ้พี่เอาจริงดิพี่
แบบเกินไปปะวะ <laughs> นี่คิวแคมคงแบบ
เอตัวหนึ่งอะพี่
มันผมมองกำแพงแน่เลยวะ
ผมขึ้นแอลมาหน้าห้องน้ำ
ตายเนี่ย
กลางตายเอ้ยตัวท้ายปะนะ
สวย อ่า
โอ้มีตัว
ผมวางบีนะวางบีได้
อยู่เชื่อมพี่อยู่หลังเอหลังเอ
แตงกวาแตงกวา
เข้าเอไปแล้วหลังเอ
เอาอีกแล้วรูปเดิมนะ2-1
ครับ
<laughs> เหลือ2-1อีกแล้วแล้วเราจะโดนเก็บ2คนตลอดเลย
น่าจะนะพี่
โอเค
เป็นเจ็บ
เอ้ยดึงเข้ามาได้นะเดี๋ยวค่อยลุมครับ เดี๋ยวจะวูอีกรอบ
เล่นอยู่เดียวยันแล้วนะพี่
มาแล้วแอล เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตัวไปกองหนึ่งปะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ เอ้าผมนึกว่าขึ้นมาแล้ว โอ้โห โทษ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 ครับ
ผมไม่เจ็บ
เดจาวูครับโดนเก็บสองอีกแล้ว
โดนเลย
เอาอะ อย่างชอบเลย เฮ้ยเชื่อมตัดเชื่อมตัดไปแล้ว ลืมบอกเฮ้ยเชื่อมตัวระเบิดครับ
เนาะ
อะไรครับเนี่ยเราโดนเก็บสอง <laughs> โดนหนึ่งหนึ่งเก็บสองสามสามสี่รอบแล้วเนี่ย
ตัวเดิม
โอ้พี่
อย่างชอบเหรอ
พี่
อุ้ยบ้านเรา
โอ้เชี่ยแม่ง
ตาย สวย
โอ้
มาวะวินแรกวินแรกต้องมาแล้ว
พี่โยกผมโยกผมโยก
อย่างน้อยขอสักสองวินไปสกอร์รวมเสมอ <laughs> บุกไปเข้าเลยเนี่ย
ไปเดี๋ยว
ไปยาวไหม เดี๋ยวผมล็อกให้ครับ
นี่ไงพี่
เดินเดินได้นะ
พี่ขึ้นได้นะขึ้นไม่ได้พี่
เอ้ยขึ้นเช็คที่วางให้หน่อยครับ เฮ้ยกล้องหนึ่ง ตาย เอาอีกแล้วเอ้ยกล้องหนึ่งกล้องหนึ่งจะโดน1 เกม 2อีกไหมเนี่ย โอ้โห ขอโทษสวย
นี่ไง
เกือบ <laughs> มาวินแรกมาแล้วเว้ย
ตามรอยพี่มาแล้วเนี่ย
<laughs> อ๋อแก้อาถรรพ์ได้ละ แก้อาถรรพ์ได้แล้วเว้ยเรา อย่างชอบเลย ปั่นจัด
ผมไม่มีระเบิดเลยพี่ครับ
เออมันตัดโคตรดีแต่ว่า
เชื่อมอ่ะทุกตาเลยใช่ปะ
ไม่แล้วมันตัดดีจัดอะ
เฮ้ยยาวเนี่ยก็ดันทุกตานะ
แผนเดิมพี่
อ้าว
อย่าตาย
มีระเบิดไหม
<laughs> นี่โดนยาวมาโดนทุกรอบเลย
เอ้ยมันมาแล้วพี่ข้างในพี่เอ๋
ยันระเบิด
โดยโต้เฮ้ยนี่ไง จานแดงจริงๆพี่จานแดงจริง
โหนี่ผมเป็นคนที่ดันยาวมานี่ผมก็คิดแล้วนะว่าไอ
ๆต้องเล่นไปเยอะต้องเล่นไปเยอะเล่นผิดกับพี่เยอะ
คนที่ดักยาวเนี่ยแปลกๆวะ
เล่นขิดกับพี่เลยพี่
ถ้าผมไปดู Dopper มา
เชด
Dopper เขาเล่นอัพ
พี่โบ๊ท
เล่นเป็นพี่เลยพี่
ผมก็ดูนะเฮ้ยยาวตัว ตายครับ
โอ้โห
เฮ้ยมาว่ามาว่า
ห้องไม้มาหนึ่ง ห้องไม้พี่ห้องไม้หนึ่งตัว
โอเคครับ เอ้ย รู้ดีเกิน เพลงรอเลย
มันน่าจะเปลี่ยนแผนถ้าตานี้มันแพ้อีกมันน่าจะเปลี่ยน
<laughs> ฮะ
มีตัดป่ะพี่
ไม่มีครับยังไม่เห็นนะเอ้ยตัดหนึ่งตัดหนึ่งตัดหนึ่ง
ไป
ระวังดันขึ้นมาหน้าเอว
ใช่เหรอ
อยู่นะเชื่อมอะยังตัดไปอยู่นะ
เฮ้ยยิงเหมือนเดิมน้อง
มันมาหลังแล้วพี่โอ้โหรอบนี้มัน อยู่หลัง
เฮ้ยหูใช้หูฟังอะไรครับ
มันบอกใช้หูฟังอะไร
โอ้พี่มันไม่ตาย
ผมว่านะ
โลจิกบอกมัน โลจิ
คือเป็นผมผมก็คิดเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไงโดนมั่งยาว <laughs> กลายเป็นเราโดนซะเอง
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting.